เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ เราลงมาเพื่อหาประสบการณ์ เราอยู่ในโลกฮอลโลแกรมนะคะ คือโลกสมมุติ อย่าเสียใจมากเมื่อมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ อย่าดีใจมากจนกระทั่งหลงไปในทางที่ไม่ถูกนะคะ เราจะต้องใช้หัวใจของเราเนี่ยค่ะนำทางนะคะ ก็คืออย่าหลงไหลไปในสิ่งที่บวกหรือสิ่งที่ลบมากเกินไปนะคะ เราจะต้องมีสตินะคะ เราจะต้องมีสันติสุขจากในใจเรานะคะ ถ้าหัวใจของเราเนี่ยมันตอบสนองว่าอันนี้เนี่ยเป็นพลังงานดีมากเลย เป็นความรู้สึกที่ดีมาก เราเนี่ยมีสันติสุขข้างใน ใจเรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ใจยอมรับการตัดสินใจที่เรากำลังจะทำ อันนั้นก็คือเส้นทางนะคะ ที่เราเนี่ยควรจะเดินตามหัวใจนะคะ เมื่อเราทำอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ สมองของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนนะคะทำไมไม่ให้เดินตามสมอง เพราะสมองเนี่ยเขาจะพาเราเนี่ยกลับเข้าไปสู่โลกในอดีตค่ะ เขาจะไม่พาเราคิดในเรื่องใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นการ manifest ก็คือการจินตนาการ จินตนาการในสิ่งที่คุณต้องการว่าคุณต้องการอะไรนะคะ จินตนาการตรงนี้ไม่มีเหตุและผลในอดีตมาเกี่ยวข้องค่ะ